ดอดกระดอด
เสียมอยู่ไหน ครับเอาครับวันนี้
กระดอดกระดอด
ไม่มีอะไรทำนะครับเราจะมาปลูก อะไรปลูกหญ้าเนเปียใช่ไหม หรือว่าหญ้าหวานอิสราเอล
ยาหวานเยอรมัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกหญ้ากันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรทำนะครับ ฝนตกครับโนอื่นเป็นเหตุครับ เดินเสียบ
แล้วมันปลูกไง
เลยอะ เดินเสียบเลย
เสียบเลย จะรู้ว่าเสียบมันเสียบแบบไหนหัวในหาง
ไม่
เสียบนี้
เสียบกันเลยเห็นหัวมันขึ้นบ่ ไม่เอาครูมา ครับมาดูหน้าตา
ถือตามมาเลย
พนักงานเสียบนะครับ ยี่
เฮ้ยเสียบเงี้ยนะ
เสียบงั้นเลย
ห่างกันนิดหน่อยใส่ติดกันเนี้ยนะ
ห่างหน่อยห่างหน่อยห่างอีกห่างอีก
เห็นเราเห็นเขาปลูกแค่นี้เนาะ
ห่างอีกห่างอีก
ห่างอีกประมาณเมตร30 เซนอ่ะพี่ประมาณนั้นแหละ ครับ
นี่อาไม่สนาม
ผม
อี
ไม่ต้องทำอะไรครับเป็นคนดูให้กำลังใจครับ
เสียบเลยไม่ได้ดูด้วยเด้อดูด้วยเด้อดูด้วยเด้อ
เอา ก็เสียบได้ ดูอะไร
อันนี้ไม่เอานะ
แม่ไม่ใส่
เอา มายกมา
ถือตามมาได้เสียบเอง
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
เอาแค่ไหนห่างแค่ไหน
เอามาเดี๋ยวจะถือให้
ห่างหน่อยห่างหน่อยห่างข้างแม่หน่อย
เนี่ยหนึ่งฝ่าเท้าเนี่ยไอ้สองฝ่าขาเนี่ย
นั่นคืออะไร
สอง
โอ้ยดูเลยเสีย โอ้ เกือบ
สอง สาม
ครับ เราไม่มีอะไรทำกัน หรือว่ามีก็แต่เราไม่ทำ ครับ
อะไรรู้บ่นอะไรอะ
ครับนี่ก็คือวิธีการปลูกหญ้า
แบบขี้เกียจค่ะนี่ปลูกแบบขี้เกียจนะคะปลูกแบบขี้เกียจนะคะดูนะคะ
นะครับ
คนขี้เกียจเขาปลูกนะคะ
เสียบปุ๊บไม่ต้องเอาไม้เอาอะไรนี่ ไม่เดินเอาไม้เอาอะไร ดูครับ
ปลูกแบบขี้เกียจนะคะคนละแถวนะคะ
คนละแถวคนละแถวนะครับ เราจะดูครับว่าใครจะงามกว่ากันนะ เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งเราจะมาดูผล มาติดตามผลกันนะครับ
แล้วเลื่อนเลย
ตอนนี้เรา
อยากแห่นี่ก็
ได้หว่านปุ๋ยต้นทิพย์รองพื้นไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของเรานะครับ ครับ ครับ
ปลูกหญ้าไม่พ้นต้นทิพย์
อ้าว มาดูกันนะครับ โอ้
มันห่างไปไหมล่ะ
ไม่ห่างหรอกเดี๋ยวมันแตกกออีกก็ ยุตะเสะอีก พอถือกระสอบมา
ไอ้ไม่
ดินมันร่วนแล้ว
เสียบเอาแค่นั้นเอง
ยังไงมันก็งอกดูมันรากมันงอกไปขโมยของใครมานี่ ฮะ
ของไปยายทมมาให้มา
อันนี้มันเนเปียหรือว่าอิสราเอล
ไอ้หวานไอ้ย่าหวาน อิสราเอลแหละ
อิสราเอลครับตัวนี้
ไม่ใช่ย่าหวานไอ้นี่
เอาก็ยาหวานอิสราเอลไง
ใช่เหรอ
เอา หวานอันไหนล่ะมีกี่
มีกี่หวานละ
ตุรกี
ยกทำไมเสียบใกล้เขาแท้
อ๋อเขารักแฟนเขาเราเขาก็เสียบใกล้ๆแฟนเขาเลยโน
หางเป็นศอก ไอ้ยิ้มแต่แซะเลย
ไม่หนู
ครับ
ไม่นี่นี่นี่
ต้องเอาช่วงนี้นะ
ครับดูครับคู่รักคู่นี้ครับ
นี่นี่ นี่
ยิ่งเสียบก็ยิ่งใกล้กันครับดูครับ
ก็คนมันมาก็
<laughs> เลี่ยนว่ะ
ขา
อยากอ้วกอ่ะ
ไม่ก็นั่นแหละ
มีศอกอ่ะ
อีกเข้าครุเนี้ย
เออตรง
ต้องขาเนี้ย
ขาซ้ายเองเสียบมาที่ขาซ้ายเสียบออกมาทางข้างเอง
ประมาณเอามา ตามใจชอบตรงนี้ก็เสียบไป ครับ ขาดคนหนึ่งครับไม่ได้มา
เจ็บมือ
ข้างตรงนั้นมันดินมันแข็งไง
ดิทรายเหรอ
ใส่
บรรยากาศ โนอื่นนอโนอื่น คือบ่มาฝนทางนี้บางนอนี่ มีแต่เมฆเว้ย เมื่อวานลง TikTok ไอ้โนอื่นโอ้คนติดตาม500กว่าคนอ่ะ คนกดไลค์ให้แบบโอ้
โน้อื่นพลิงไอ้บอเนาะ
ฮะอ๋อเอ็งติดตามโน
บอหรือว่า
TikTok เขายังไง TikTok โนอื่นอ่ะ ไปพากไอ้ข้าวแดงๆโอ้ คนติดตามห่อเลย
มีถอดรองเท้า
เสร็จครับ
หนูขาหนูขาหนูขานี่ลงล่างนะคะ ดูด้วยนะคะ
เบิ่งด้วยค่ะ
ดูด้วยนะคะหนูขา
เสียบเอาเสียบเอาไม่ดูตามเลย
<laughs> มาดู
เสียบ
เดี๋ยวเราไปดูผู้เชี่ยวชาญครับ
เอานะ ดูปุ่มมันขึ้น
นี่ อันนี้แหละที่เราก็เสียบงี้
นี่ดูปุ่มมันขึ้น
ได้อยู่มันก็งอกเหมือนกันแหละ
ตะแคงตะแคงอ้าวเจ็บเลย
ดูรากมันตีลังกามันเมารากเลย
ดูคะ ดูนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงอกมันคืองอกคือเก่าครับ
มันงอกเหมือนไอ้นี้ มันก็งอกตาม
มันก็งอกเหมือนกันแหละ ปกติเขายกร่องปุ๊บ กลบเลยดิ เนี่ย
ไม้เสียบนี่ก็ได้อยู่
ขาย
มัน
เนี่ยท่อนตาเนี่ยตาละ1 บาทโอ้กี่สักทุกวันนี้ไม่ถึงแล้วมั้ง
โยนมาให้หน่อยสิ
50 ตังค์แล้วมั้ง
ท่อนละบาทค่ะท่อนละบาท
ไม่ทุกวันนี้ถูกแล้ว
เป้มาทางนี้ลูก
เพราะมันเยอะ
มาแนวมันแนวมันนี่มานี่
เอามาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เนี่ยเอาแค่นี้แหละยกเอาแค่นี้แหละ เนี่ยมาเนี่ย
เอาเดินถอยไปคืน
ให้แนวเนี่ยเต็ม
ครับ ดู
เกรดตรงนั้น
ครอบครัวหันษาครับ
พี่บัก
เอา เอ็ง รับเสียก็ต้องทำอะไร
บ้านเขาเคย ปลูกแต่ก้าวแล้วเขาไม่เคยทำแบบนี้
นี่ครับ
ง่ายๆก็ได้นี่
รีวิวปุ๋ยต้นทิพย์ครับ ซื้อ15 สอบนะครับได้ เสื้อครับตัวนี้นะครับ3 ตัวนะครับ ใครอยากมีเสื้อใส่ครับใส่อยากได้เสื้อฟรีใส่ครับ ซื้อปุ๋ยเรานะครับ
แพงเลย
ครับ
ตัวละ1,500เอ้ย4,500
ซื้อ
นี่ไปตรงนี้นี่
เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งครับเดี๋ยวจะมารีวิว หญ้าเนเปียให้ดูนะครับ
แป้งทำไมไม่ถอดมาคืนน่ะพ่อเองเอาแค่นี้
โอ้ยไปทอดเลยอีก
อะไรจะโทษมัน
ปลูกก็ปลูกไป
เลยหน่อย
คนทำลายน่ะเอาวัวควายมาผูกอ่ะ
โอ้ยแต่มันงอกก็กินได้มันไม่ตายหรอก ครับ โอ้โห วันนี้เดี๋ยว เราไป <laughs> จะไปลอง สัก ชึบสองชึบหน่อยเดี๋ยวเขาว่าไม่ทำงานทำการ เนาะ